ตอน ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ขอบคุณมากนะครับท่านลุง
อืม
ที่ชี้แนะข้าเรื่องการค้าขายหลายต่อหลายเรื่องเลย
เรื่องแค่นี้เล็กน้อยนะ เออเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรานี่ก็มีฝรั่งหัวทองมาติดต่อค้าขายด้วยเยอะไม่ใช่เล่นเนาะ คำว่าฝรั่งพวกเนี้ยน่าค้าขายด้วยนะพ่อหนุ่มเนาะ
อืมข้าก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
เออแต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยค่อนข้างจะพิชิตใจยากอยู่เหมือนกัน แต่หากจะได้ใจแล้วล่ะก็จะได้เป็นคู่ค้ากันนานเลยทีเดียว
อืมอย่างนี้สิครับถึงจะท้าทาย ข้าจะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้เลยครับท่านลุง อ๋อขอโทษครับพี่ชาย
ฮะ
กัปตันเรือคนไหนที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่พ่อค้าชาวต่างชาตินะครับ
อ๋อก็ต้องกัปตันเจมส์กัปตันเรือชาวอังกฤษสิพ่อค้าฝรั่งแถวนี้รู้จักหมดแหละนั่นไง กำลังยืนสั่งงานอยู่นู่นเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไม่เป็นไร
คนหลังพวกนี้ไปให้หมดเร็วเร็วหน่อยสิไอ้ต้องรีบเอาของไปส่งอีกหลายประเทศในยุโรปเวลาเป็นเงินเป็นทองเข้าใจบ่
ครับกัปตัน
โอเค
สวัสดีครับกัปตัน
นี่ฮาว ไอ้กำลังยุ่งมีอะไรกับไอหรือเปล่า
ไอเอ้ยข้าเฉินซื่อกวนครับมีสินค้ามาเสนอขายให้ท่านนะครับ
แล้วจูเอาอะไรมาขาย
อ๋ออ๋อข้าเอาเกาลัดมาขายนะครับ
โอ้ no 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 ไอไม่ซื้อหรอกไอไม่เอา go away ได้เลย
ถ้าหากว่าท่านไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าลองชิมเกาลัดตระกูลเฉินของข้าสักลูกหนึ่งก็ยังดีนะครับ
ไอบอกจูแล้วว่า no อยู่เข้าใจไหมโอ้ no no no
เออไหนๆวันนี้ข้าก็เอาเกาลัดมาแล้วอะเอากลับไปก็หนักเปล่าๆเอาเป็นว่าข้าขอฝากเอาไว้ที่นี่ก็แล้วกันนะครับ ให้ลูกเรือของท่านกินก็ได้
ไม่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 เอากลับไป go go
กัปตันรับไว้เถอะไอสงสารเขาอ่ะนะนะนะ
อยู่หวังไว้แล้วก็ go ได้เลย get out
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับขอบคุณมากครับ thank you ฮะ
โอ้ยไม่ใช่ thank you ต้อง thank you
อ๋อครับครับ
thank you เรียกตำรวจจับนะ
โอ้โหน่ากินจังเลย
หอมหอมหอมมากมาก
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ
ว้าว delicious อร่อยจริงๆ
อร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยจริง
I love it
โอ้
ขอบคุณมากครับ ถ้าหากว่าอร่อยถูกใจ อย่าลืมบอกกัปตันเจมส์ให้มาซื้อด้วยนะครับ
โอ้กัปตันน่ะเหรอเมื่อวานก็อยากชิมแต่มาไม่ทันหมดสก่อนโอ้โหโหโห
พูดให้ดีหน่อย ใครที่นายอยากจะกินเกาลัดขวดธรรมดาธรรมดาพวกนั้นคนยังไงไม่มีทางกินหรอกบอกให้
อ่างานไอ้ก็ไม่ต้องเอาเกาลัดขึ้นไปให้ยูชิมแล้วใช่ไหมกัปตัน
ก็ได้ก็ได้ แต่ถ้าใครกินเกาลัดหมด คนนั้นต้องไปถูพื้นเรือทางลาว
อ้าวบังคับการทางอ้อมชาติชาติ
ขอชิมหน่อย
อื
เป็นยังไง
ม
อร่อยมากเลย
อืม โอ้
อย่าเก๊กอย่าเก๊ก
อ่า ไอ้ว่ารสชาติก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
อีกแล้ว
เหมือนเหมือนที่เคยกินธรรมดาธรรมดาโอ้ ธรรมดาจริงๆ
ธรรมดาแต่กินไม่หยุดเลย
เออ
ธรรมดาธรรมดา
ในเมื่อรสชาติเกาลัดของข้าก็ถูกอกถูกใจเหล่าลูกเรือของท่านอยู่ไม่น้อย
อืม อืม
ข้าว่าก็น่าจะสามารถเอาไปขายที่ต่างประเทศได้ใช่ไหมครับ
โอ้ sorry sorry เรือมันเต็มแล้วคงจะเอาสินค้าอยู่ไปขายไม่ได้หรอก
หืม
แล้วอีกอย่างไอ้ก็เคยขายแต่ผ้าไหมหนังสัตว์อัญมณีส่วนเกาลัดนี้ไอ้ไม่เคยเห็นใครเขาขายกันเว้ย
อ่านั่นไงล่ะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครขายไงข้าว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของกัปตันนะที่จะได้เป็นผู้บุกเบิกการขายเกาลัดให้กับนานาประเทศเป็นรายแรกนะครับและยิ่งสินค้าที่แตกต่างจากสินค้าทั่วไปในท้องตลาดเท่าไหร่ สินค้านั้นก็จะมีโอกาสทำกำไรให้กับผู้ขายได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับกัปตัน
โอ้เจ้าหนุ่มจงกัวเนี่ยมันเรื่องการค้าดีจริงๆยังไงไอ้ก็ต้องขอคิดดูก่อน ขอคิดสักนิดหนึ่งขอ ขอคิดก่อน
ถ้าอย่างนั้นรบกวนกัปตันลองพิจารณาดูด้วยนะครับ
อือหือ ทำไมยังไม่มาสักทีไปไหนของเขาเขาไม่มาก็น่าจะบอกกันไม่ใช่หายหัวไปเฉยๆ
โอ้
โอ้โหไออยากกินเกาลัดจะแย่อยู่แล้ว
ย
นั่นน่ะสิหายไปนานมากเลยสงสัยเพราะกัปตันไม่ยอมซื้อเขาเลยไม่มา
มาทีนี้ก็อดกินเกาลัดแสนอร่อยแล้วสินะ
โอ้ no ไม่อยากคิด
โอ้ no ไม่
เลยไม่อยากคิด
No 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 no
เลยไม่อยากคิด
โอ้
ไออยากกิน
no no
stop
อ่ะ
เออ what
stop ไอ้ว่าไม่ได้การซะแล้ว ทำไมวันนี้ you ถึงไม่เอาเกาลัดไปแจก I กับลูกน้อง you รู้ไหม I กับลูกน้องตื่นมารอตั้งแต่ไก่โฮไก่เห่ารอจนสายป่านนี้ you ก็ไม่โผล่ไป you จะไม่ไปก็ไม่ยอมบอกฮึ
อืม <laughs> ของซื้อของขายแจกบ่อยๆก็ขาดทุนตายอะสิครับกัปตัน กัปตันก็ลองทบทวนดูแล้วใช่ไหมครับว่าเกาลัดตระกูลเฉินน่ะอร่อยดีมีคุณภาพและที่สำคัญยังมีโอกาสทางการค้าอีกด้วย
อืมไอลองคิดดูแล้ว
เพราะฉะนั้นข้าคิดว่ากัปตันน่าจะได้มากกว่าเสียนะหากว่ากัปตันนำเกาลัดของข้าไปขายยังประเทศต่างๆที่ท่านไปค้าขายด้วยนะ
มันก็จริงอย่างจูว่าเกาลัดตระกูลเฉินมีรสชาติอร่อยไม่แพ้ใคร และเป็นสินค้าที่ไม่เคยมีในท้องตลาด ไอก็คิดว่าไอน่าจะทำเงินจากเกาลัดของยูได้ เอาเอาเป็นว่าไอ้ตกลงสั่งเกาลัดตระกูลเฉินของยูไปขายสักห้าสิบหีบก็แล้วกันโอเคไหม
ฮะฮะ โอ้อ๋อขอบคุณมากครับกัปตันขอบคุณมากครับ
โอ้ no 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 ธรรมเนียมบ้านไอต้องทำอย่างนี้
เออฮะ
นี่
อ๋อ
แล้วยูก็เอามือยูมาจับมือไอ yes yes อย่างนั้นละอย่างนั้นละ
อ๋อ เออ
นี่เป็นการทักทายและแสดงการตกลงกัน
อ๋อ
ตกลงกันแล้วนะ
อ๋อ เออเออ
ร้านเกาลัดตระกูลเฉินใช่ไหมไอมาจากโปรตุเกสไอจะมาสั่งเกาลัดไปขายสิบเฮียบ
อีนี่มาจากอินเดียนะจ๊ะนายจ๊ะอีนี่เอายี่สิบฮีไปเลยนะจ๊ะนายจ๊ะ
บงฉู ฉันมาจากฝรั่งเศส ขอสั่งเกาลัดสามสิบหีบเลย
อ๋ออ๋อครับครับครับ <laughs> ได้ครับข้าจะจัดการให้ทุกท่านเลยครับ <laughs> โอ้โห เกาลัดตระกูลเฉินกำลังเป็นที่รู้จักของชาวโลกแล้ว <laughs>